ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2563 โดยเฉพาะบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเย็นวันนี้ เลสเตอร์เตรียมส่งธนวัฒน์คืนนี้ที่อังกฤษพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยกันที่ทางเลสเตอร์นะผมเตรียมส่งเจ้าหนูธนวัฒน์นะฮะซึ้งจิตถาวรกองกลางดาวรุ่งชาวไทยวัย 20 ปี ประเดิมประตูแรกให้กับทีมเลสเตอร์ซิตี้U23 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเกมที่พบกับทางฮาร์โรเกตทาวน์ในศึก EFL Trophy รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H ที่ผ่านมา โดยล่าสุดเจ้ากันคนนี้นะผมเตรียมลงสนามให้กับทางเลสเตอร์ซิตี้ชุดU23 ปีในวันที่ 18 ตุลาคมนี้ พบกับทีมยักษ์ใหญ่ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนั่นเอง แฟนบอลไทยสามารถร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์กันได้นะฮะสำหรับเจ้าหนูธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรคนนี้อดีตกัปตันทีมชาติฝรั่งเศส ชุดU17 ปี เปิดใจล่าสุดนั้น พร้อมที่จะเล่นให้กับทางทีมชาติไทย และทางผู้บริหาร เลสเตอร์ซิตี้ก็พร้อมจะดันเจ้ากันคนนี้ขึ้นสู่ทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่อีกด้วย มีลุ้นที่จะเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์บนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ได้เตะในลีกของยุโรปนะครับ เป็นว่างานนี้ก็ไปเชียร์กันได้นะผมในคืนนี้นะฮะเจ้าหนูของเราเจ้าน้องกันคนนี้นั่นเอง ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะ เชียร์ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ สื่อญี่ปุ่นตัดเกรดธีราทรแบ็กซ้ายทีมชาติไทย หลังทำแอสซิสต์ใส่ทีมที่ญี่ปุ่น โดยกันนี้สื่อตัดเกรดและผมธีราทรแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของเรา หลังทำแอสซิสต์ใส่ทีมที่ญี่ปุ่นเซเรโซซาก้าในนัดวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยกันนี้ทางธีราทรบุญมาทันถูกส่งตัวนะผมลงตัวจริง ประจำการทางฝั่งซ้ายต่อเนื่องเป็นนัดที่ 5 แล้ว พร้อมกับมีส่วนสำคัญกับเกมรับ และก็เกมขึ้นเกมรุกของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก่อนจะมีการเปิดอย่างแม่นยำให้กับเพื่อนพังประตูเซเรโซซาก้าโดยสื่อดังของญี่ปุ่นซ็อกเจอร์ไดเจสเวฟนั้นได้ตัดเกรดของธีราทรบุญมาทันในเกมนี้ที่ 5 คะแนนครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะผมของธีราทรเนี่ยมีคิวลงสนามช่วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดบ้านพบกับทางนาโกย่าแกมปัสเอสในวันที่ 21 ตุลาคมนี้เวลา 7:30 น.นะครับใครแฟนเขาก็สามารถติดตามรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะโกอุ้มนะฮะสู้ๆนะครับงานนี้ เราที่ข่าวต่อมากันดีกว่านะครับลือกันหนักเลยบิ๊กคนดังไทยลีกถอดใจอาจจะเลิกทำทีมก็เป็นได้ โดยกันนี้ถ้าผมลือสะพัดนะฮะเจ้าของทีมดังในศึกไทยลีก1สอแววถอดใจอาจจะเลิกทำทีมด้วยเหตุผลผลงานของทีมไม่เป็นไปตามที่หวังเอาไว้ ยังไม่สามารถเดินหน้าที่จะไปถึงแชมป์รายการใหญ่ได้ อีกทั้งไม่อยากจะแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่มหาศาลต่อปี ที่วิเคราะห์แล้วว่าทำไปก็ไม่มีประโยชน์นะฮะในเชิงของคำว่าธุรกิจอาจตัดสินใจขายทีมให้กับกลุ่มทุนที่สนใจเทคโอเวอร์ไปบริหารแทน โดยล่าสุดนั้นมีข่าวไม่สู้ดีนักของวงการลูกหนังเมืองไทย เมื่อมีรายงานมาว่าทีมระดับไทยลีก1ทีมหนึ่งที่ล่าสุดนั้นผลงานอยู่หัวตารางคะแนน และถือเป็นอีกทีมนะฮะที่มีลุ้นแชมป์ไทยลีกในปีนี้ และก็มีเจ้าของทีมเป็นถึงบุคลากรระดับเศรษฐีของเมืองไทย อาจตัดสินใจยุติบทบาทในการเป็นหัวเรือใหญ่ในการบริหารจัดการทีมด้วยการเลิกส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน โดยอาจจะขายทีมให้กลุ่มทุน ซื้อไปเทคโอเวอร์สโมสรต่อไป โดยตามรายงานระบุเลยว่าบิ๊กทีมรายการดังกล่าวนั้นหมดความอดทนที่จะรอคอยความสำเร็จแล้ว หลังจากทุ่มเงินมหาศาลนะฮะทำทีมมานานแล้วหลายปี แต่ก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆมาสู่สโมสรได้เลย ทั้งที่หมดเม็ดเงินทำทีมแต่ละปีนั้นไปจำนวนไม่น้อย อีกทั้งเจ้าตัวได้วิเคราะห์ในมุมมองของคำว่าธุรกิจแล้วได้ไม่คุ้มเสีย เพราะทำแล้วมีแต่เสียเงินเปล่า ไม่มีกำไรใดๆเลย โดยหากยุติบทบาทในการทำทีมจริง มีทางเลือกที่ว่านะฮะอาจจะประกาศขายทีมให้กับกลุ่มทุนที่สนใจมาซื้อ และก็นำไปบริหารกันต่อไปก็เป็นได้ครับนะผมเป็นว่างานนี้ข่าวดังเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าทีมที่ว่านี้จะเป็นทีมไหนกันแน่ เพราะตอนนี้ก็มีหลายทีมที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะฮะ ยิ่งโดนวิกฤตการณ์โควิด -19 เล่นงานแบบนี้ก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปอีกนะครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ทีมไหนจะออกมาแถลงข่าวเร็วที่สุดก็ทีมนั้นนะครับ งานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โค้ชอู๊ดยันไม่สนข่าวกาม่าคุมท่าเรือยกบอร์ดบริหารตัดสินใจเอาเอง โดยกันที่ทางกุนซือใหญ่สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC นะฮะ ที่ชื่อว่าโค้ชอู๊ดสระลาวุธตรีพันธ์เผยไม่สนข่าวอเล็กซานเดร์กาม่าจะมาคุมทัพสิงห์เจ้าท่า ตอนนี้ขอมุ่งมั่นทำผลงานให้กับทีมซะมากกว่า หากมีการเปลี่ยนแปลงพร้อมยอมรับและก็ให้เป็นการตัดสินใจของทางบอร์ดบริหารก็แล้วกัน โดยกันที่ทางโค้ชอู๊ดสระราวุธตรีพันธ์นะฮะกุนซือใหญ่ของทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC เผยไม่สนใจกระแสข่าวลือเรื่องที่ว่าสโมสรนี่อาจจะดึงตัวอเล็กซานเดร์กาม่ากุนซือกิเลนผยองจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่จะหมดสัญญากับต้นสังกัดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ มาคุมทัพนั้นได้เผยขอมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอ เพื่อเก็บแต้มสร้างความสุขให้กับแฟนบอลและก็สร้างความสำเร็จให้กับสโมสร โดยพอจะทราบข่าวตามที่กระแสเกิดขึ้นในโลกออนไลน์อยู่บ้างนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องของกระแสข่าวเท่านั้น ผมไม่ได้สนใจอะไรเลย ผมยังคงทำหน้าที่ของตนเองต่อไปให้ดีที่สุด และตอนนี้ผมยังอยู่ตรงนี้ ผมต้องทำงานหนักต่างเต็มที่ให้ดีที่สุดอยู่แล้ว เพื่อความสุขของแฟนบอลและเพื่อผลประโยชน์ของสโมสรนั่นเอง ส่วนตัวเนี่ยผมเองนะฮะหากมีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่มีปัญหาอะไร ทุกอย่างอยู่ที่ทางบอร์ดบริหาร เราเป็นโค้ชฟุตบอลมืออาชีพ เป็นเรื่องปกติกับเรื่องนี้อยู่แล้ว ที่จะมีข่าวกับการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้กดดันอะไรเลยครับ ผมยังคงทำงานร่วมกับทีมงาน และก็นักเตะอย่างหนัก เพื่อให้ทีมนั้นมีผลงานที่ดีตามมานั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้โค้ชอู๊ดก็บอกเลยว่าเขาไม่ได้สนใจนะฮะและเขาก็ไม่ได้หวั่นใจด้วย ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยจะโดนไล่ลงจากบัลลังก์ของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC นั่นเองก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าอนาคตโค้ชอู๊ดจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ อัดอั้นใจมานานท่าเรือฟอร์มโหดบุกถล่มระยองกระจุย 7-2 โดยกันนี้ขุนพลสิงห์เจ้าท่าระเบิดฟอร์มยิงถล่มทลายนะฮะยกพลไปอัดม้านิลมังกรเละเทะไป 7-2 โดยทางแฮเบอร์ตี้ยิงคนเดียว 2 ลูกพร้อมขยับขึ้นอันดับที่ 5 ของตารางศึกไทยลีกโดยศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2020 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะม้านิลมังกรระยอง FC ทีมบ๊วยของตารางคะแนนซึ่งแพ้มาทั้งหมด 7 นัดรวดเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดระยองพบกับทางสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ซึ่งลงเล่นเป็นนัดแรกในรอบ 3 สัปดาห์หลังจากไม่ได้ลงเล่นในแมตช์ก่อนเบรกทีมชาตินะฮะจากเหตุการณ์ที่ระบบไฟของสนามแพทสเตเดียมนั้นมีปัญหาในการที่ทีมนั้นต้องพบกับทาง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั่นเอง โดยการนี้เริ่มต้นเกมมานะผมเป็นการท่าเรือที่ออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงเลยนะฮะยิงนำขึ้นไปก่อน 4-0 จากการเรียงหน้ายิงของทางเซอร์คิโอโซเรสธนสิทธิ์ศิริปราเซอร์คิโอโซเรสอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสในจุดโทษนั่นเอง ต่อมาจากนั้นนะครับผมเจ้าถิ่นเนี่ยก็มาตีไข่แตกได้นาทีที่ 45 จากอาดันคิโซพิทบูทำให้จบครึ่งแรกระยองตามหลังการท่าเรือ 1-4 กลับลงสนามกันครึ่งหลังกันต่อนะผมระยอง FC ก็ไล่ขึ้นมาเป็น 2-4 จากประตูของยอดรักนาเมืองรักนาทีที่ 17 นะฮะ อย่างไรก็ตามนะผมหลังจากนั้นการท่าเรือเร่งเครื่องแล้วก็บวกเพิ่มได้อีก 3 ลูกจากอดิศักดิ์ไกรสอนในจุดโทษนาทีที่ 52 แฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสยิงได้ตอนนาทีที่ 64 และก็บดินทร์ผาลาซัดปิดท้ายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้จบเกมนะผมการท่าเรือ FC นั้นบุกมาถล่มระยอง FC 7-2 เก็บเพิ่มไปทั้งหมด 16 แต้มจากทั้งหมด 7 นัดขยับขึ้นมาอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนส่วนระยอง FC นั้นจมบ๊วยกันต่อไปโดยแพ้เป็นเกมที่ 8 ติดต่อกันยังไม่มีแต้มติดมือเลยแม้แต่คะแนนเดียวนะครับ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมการท่าเรือ FC นั้นก็ซัดนะฮะมานิมังกรระยอง FC ไปแบบหน้าหงายกันเลยทีเดียว 7-2 แบบนี้ถือว่าโหดใช่เล่นนะครับไม่รู้ว่าเล่นเอาใจโค้ชอู๊ดหรือเปล่าครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ปิดฉาก 5 ปีสิงห์เชียงรายเต็ดยันไม่ต่อสัญญาใหม่กับทางปิยพล โดยจากข่าวที่ว่าสิงห์เชียงรายเต็ดนั้นแชมป์เก่าไทยลีก 2019 นะฮะมีข่าวมาว่ายังไม่ได้ต่อสัญญากับทางปิยพลผานิชยกุลแม็กขวาจอมเก่านั้นล่าสุดบิ๊กฮั่นมิติติยไพรัตน์ประธานบริหารสิงห์เชียงรายเต็ด ออกมาพูดผ่านแฟนเพจมิติติยไพรัตน์ว่าตัดสินใจปล่อยนักเตะออกจากทีมแล้ว โดยเขาได้บอกว่าวันนี้ผมกราบเรียนพี่น้องเชียงรายเพื่อจะแจ้งข่าวหนึ่งครับเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่ปิยพลนั้นจะลงเล่นให้กับเราแล้ว โดยผมได้รับอนุญาตให้ปิยพลเนี่ยสามารถไปลงซ้อมกับทีมใหม่ได้เลยเพื่อความพร้อมในการเล่นเลก 2 ซึ่งผมขออวยพรให้น้องทำงานได้ดีนะฮะกับทีมใหม่และขอขอบคุณกับความทุ่มเทที่มีให้กับทีมมาตลอด 5 ปี แต่แชมป์ต้องอยู่กับเชียงรายนะขอบคุณน้องมากนะครับเชียงรายคือบ้านของคุณเสมอ เป็นว่างานนี้นะผมทางสิงห์เชียงรายเต็ดนั้นก็ขอบอกว่าเขาก็ปล่อยปิยพลเนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าปิยพลคนนี้จะไปซบทีมยักษ์ใหญ่ทีมไหนอีกไหมต้องรอลุ้นกันในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบหน้านะฮะ และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ